นี้เรายังอยู่ในการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง episode ที่ 6 นะครับ ผมจะมาเฉลยโจทย์ตั้งแต่ข้อ 21 ไปถึงข้อ 30 ครับ ดูข้อ 21 ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อ 21 บอกว่ารถยนต์วิ่งด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที เมื่อเห็นคนข้ามถนนจึงเหยียบเบรก รถวิ่งได้ระยะ 20 เมตรจึงหยุด อยากทราบว่ารถยนต์เคลื่อนที่ได้ความเร่งเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้สูตรอันนี้นะครับ v กำลังสอง v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับคำถามคือถามว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่คือถาม a เราก็แทนค่าเลยนะครับ หยุดนะครับ ตอนท้ายสุดท้ายนี่รถเป็นไปหยุดความเร็วปลายเป็น0ความเร็วต้นคือ 20 ครับ ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับ 2a ไม่รู้อยากรู้ s ระยะที่เคลื่อนที่ไปได้คือ 20 เมตรครับ เพราะฉะนั้นแล้วแก้สมการหา a ออกมานะครับ a จะมีค่าออกมาลบ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองไอ้ตรงนี้ครับโจทย์ถามความเร่ง เครื่องหมายลบตัวนี้เกิดจากการว่าจริงๆแล้วรถคันนี้มันวิ่งช้าลงความเร่งจึงติดลบนะครับ แต่บางทีอาจจะใช้คำว่าความหน่วง ถ้าข้อนี้ถามว่าความหน่วงมีค่าเป็นเท่าไหร่ตอบ 10 นะครับ แต่เบิร์ดข้อนี้ก็ถามความเร่งตอบลบ 10 เฉลยข้อ 4 ครับ ข้อ 22 รถวิ่งด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาทีด้วยความหน่วง เห็นความหน่วงแล้วนะครับ 5 เมตรต่อวินาที ถ้ารถคันดังกล่าวขึ้นไปได้ 4 วินาที ความเร็วจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ผมใช้สมการ v เท่ากับ u บวกกับ at นะครับ เราอยากรู้ v u เข้าให้มาแล้ว101บวกกับ a คือลบ5เพราะ a ตัวนี้เป็นตำแหน่งของความเร่ง แต่โจทย์ให้ความหน่วงมาคือ 5 งั้นตรงนี้แทนด้วยลบ5นะครับ แล้วก็คูณกับ 4 ออกมาจะได้ความเร็วปลายมีค่าเท่ากับ 80 เมตรต่อวินาทีครับ เฉลยข้อ 2 ข้อ 23 ปล่อยวัตถุเนี่ยนะครับ ความเร็วต้นแปลว่าความเร็วต้นเป็น0ให้ตกอิสระเมื่อผ่านไป 5 วินาที วัตถุมีความเร็วเท่าใด และเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้ถาม2คำถามนะครับ ผมเลือกใช้สูตร v เท่ากับ u บวกกับ at นะครับ u เรารู้แล้วความเร็วต้นเป็น 0 บวกกับ a ความเร่งแรงโน้มถ่วงโลกมีค่าเท่ากับ 10 ผ่านไป 5 นาทีครับ ความเร็วจึงมีขนาดเท่ากับ 50 เมตรต่อวินาทีครับ ส่วนการหา s ผมใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2นะครับ ข้อนี้เรารู้มาแล้วว่า u เป็น0นั้นพจน์นี้ครับเป็น0ไปเลย ก็เลยเท่ากับเศษ1ส่วน2 a เป็น 10 ครับ t มีค่าเป็น 5 ยกกำลัง2จะออกมาได้ว่า s ที่ได้มีค่าเท่ากับ 125 หน่วยเป็นเมตรครับ ข้อนี้เฉลยข้อ 2 ครับ ข้อ 24 ครับปาก้อนหินมวล 10 กิโลกรัมลงด้วยความเร็วต้น u ลงนะครับข้อนี้ความเร็วต้นอยู่มีค่าเท่ากับ10 เมตร per sec แน่นอน A คือ G มีทิศลงเหมือนกันนะครับโดยความเร็วต้นเท่ากับ10เนี่ย ตกจากตึกสูง40เมตรอยากทราบว่าความเร็วที่ก้อนหิน ตกอยู่ที่ถึงพื้นด้านล่างมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเขาให้ s มา s ตรงนี้คือ40งั้นผมเลือกใช้ สูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as นะครับ v ข้อนี้เขาอยากรู้แต่ u เริ่มต้นเป็น10ยกกำลังสองบวกกับ2 a คือ gravity ครับคือ10ระยะ s ที่ขึ้นไปได้คือ40ขอโทษนะครับตัวนี้คือ40นะครับงั้น แก้หา v ออกมา v จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ30หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีเฉลยข้อ3ครับข้อ25ลูกบอลลูกหนึ่งถูกปล่อยให้ตกจากหน้าผาสูง80เมตรเมื่อเวลาผ่านไป4วินาทีวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ถามหา v นะครับข้อนี้ผมใช้สูตร v เท่ากับ u บวก at ครับ u ความเร็วต้นเป็น0ครับบวกกับ a คือ g gravity คูณกับ t โทษทีครับ แทนค่าไปเลยนะครับ g คือ10ครับ t โจทย์ให้มาคือ4วินาทีนั่นแปลว่าความเร็วออกมามีค่าเท่ากับ40หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีครับข้อ26ครับปาลูกบอลขึ้นไปข้อนี้อยู่ดีนะครับปาลูกบอลขึ้นแปลว่า u มีทิศขึ้นครับ ในแนวดิ่งด้วยความเร็ว40เมตรต่อวินาทีแต่ข้อนี้ครับค่า a มันคือ g ทิศมันลงนะครับ อยากทราบว่าลูกบอลขึ้นไปสูงสุด ที่จุดสูงสุดเรารู้อย่างหนึ่งครับว่า ขอโทษครับ ความเร็วปลาย v มีค่าเท่ากับ0นะครับ แต่ว่าลูกบอลขึ้นไปสูงเท่าไหร่และใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับผมเอาทีละคำถามนะครับ ผมตอบว่าจุดสูงสุดเท่าไหร่ก่อนแล้วกันนะครับจาก v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกกับ 2as ครับตัวดีนะครับ v เป็น0 u โยนขึ้นไปนี่คือ40ครับ บวกกับ2 a ตรงนี้ครับคือ10ครับแต่มันมีทิศทางสวนกับความเร็วต้นตัวนี้จึงเป็นลบ10ครับแล้วก็คูณกับ s แก้สมการหา s ออกมานะครับจะมีค่าเท่ากับ80หน่วยเป็นเมตร ส่วนคำถามที่2 v เท่ากับ u บวก at นะครับใช้ v เท่า u บวก at v เรารู้แล้วว่าเป็น0 u เรารู้แล้วว่ามีค่าเท่ากับ40 a ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับมันมีทิศสวนกับ u จึงใช้ลบ10หา t t ที่ออกมาได้คือ4หน่วยเป็นวินาที ข้อนี้เฉลยโจทย์ข้อเฉลยคำตอบข้อ4ครับ ข้อ27ครับลูกบอลลูกหนึ่งถูกปาให้ตกลงในแนวดิ่งแปลว่าความเร็วต้นลงมาในแนวดิ่งนะครับ ด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาที เรารู้ว่า A ของเราเนี่ยคือ G มีทิศลงเหมือนกันนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป3วินาที เขาถามคำถามว่า1ความเร็วต้นมีค่าเป็นความเร็วปลายมีค่าเป็นเท่าไหร่ผมใช้ v เท่ากับ u บวก at ครับ u เรารู้ว่าคือ10บวกกับ a a คือ10นะครับ t คือ3ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ40เมตรต่อวินาทีครับต่อมาถาม s สิครับผมใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 u เป็น10ครับ t โจทย์ให้มาคือ3บวกกับเศษ1ส่วน2 a มีค่าเป็นบวกนะครับคือบวก10คูณกับ t t คือ3ยกกำลัง2ครับออกมาจะมีค่าเท่ากับ75หน่วยเป็นเมตรนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เลือกเฉลยโจทย์เลือกเฉลยคำตอบข้อที่3ครับข้อ28ลูกบอลลูกหนึ่งถูกปาขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็ว30ย้ำนะครับขึ้น u เท่ากับ30เมตรต่อวินาทีแต่ข้อนี้เรารู้ใช่ไหมครับว่า a คือ g ต้องมีค่าเป็นลบ10นะครับเพราะว่าทิศมันสวนกับการเคลื่อนที่ ความเร็วต้นครับ อยากทราบว่าการขจัดลูกบอล ที่เคลื่อนที่ไปเมื่อเวลาผ่านไป8วินาทีให้ t มา8วินาทีครับถามหา s ผมได้เลือกใช้สูตร s เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2สิ่งที่ต้องดูคือตรงนี้ครับ u คือ30ครับ t โจทย์ให้มาคือ8บวกกับเศษ1ส่วน2แต่ a ตรงนี้ครับเป็น10ก็จริงแต่ต้องเป็นลบ10ครับเพราะมีทิศตรงข้ามกันกับ u เวลาคือ8ยกกำลัง2ครับ แก้สมการหา s ออกมาจะได้เป็นลบ80เมตรลบ80เมตรแปลว่าอะไรครับมันเคลื่อนที่ได้การขจัดนะครับ มีเคลื่อนที่ได้ระยะทางนะเท่ากับ80แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกันกับ u เคลื่อนที่ขึ้นครับแต่ลบ80แปลว่าวัตถุเนี่ยตอนที่เวลา8วินาทีวัตถุได้เคลื่อนลงมาแล้วห่างจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะเท่ากับ80เมตรครับข้อ29ลูกบอลลูกหนึ่งถูกปาจากหน้าผาสูง100เมตรขึ้นไปในแนวดิ่งด้วยความเร็ว40เมตรต่อวินาทีนานเท่าไหร่ลูกบอลจะตกสู่พื้นล่าง ข้อนี้ต้องดูให้ดีนะครับ ลูกบอลถูกปาขึ้นไป นะครับด้วยความเร็วต้น u เท่ากับ30เมตรต่อวินาที a คือ g มีทิศลงมาก็เลยกลายเป็นลบ10ดูดีๆนะครับ s ตรงนี้เขาบอกเรามาว่า s ตรงนี้มันมีค่าเท่ากับ100ก็จริง แต่ดูนะครับมันเคลื่อนที่เริ่มจากตรงนี้แล้วมาสิ้นสุดตรงนี้งั้นเดี๋ยวเวลาเราแทนค่า s ครับ s ต้องมีค่าเป็นลบ100นะครับ โจทย์ถามว่า นานเท่าไหร่ถึงจะตกถึงพื้นใช่ไหมครับผมใช้สมการ s เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2 s เท่ากับลบ100 u คือ40ครับ t ไม่รู้อยากรู้บวกกับเศษ1ส่วน2 a ข้อนี้ผมแทนด้วยลบ10นะครับเพราะทิศสวนกับ u t กำลัง2ครับเพราะฉะนั้นแล้วแก้ t ออกมาจะมีค่าเท่ากับ10หน่วยเป็นวินาทีครับขอโทษครับ หน่วยเป็นวินาทีครับ ข้อ30ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่า ขณะที่ลูกบอลลูนลอยอยู่สูงจากพื้นเป็นระยะ90เมตรผมขอวาดรูปนะครับ ลูกบอลลูน ลอยอยู่สูงจากพื้น90เมตร90เมตรคือตรงนี้ครับ ปรากฏว่า ปล่อยลูกบอลลูกหนึ่งให้ร่วงนะครับนาน10วินาที ลูกบอลลูกหนึ่งครับใช้เวลาในการเคลื่อนที่เท่ากับ10วินาที ขณะที่ลูกบอลลูนหลุดจาก ขณะที่ลูกบอลหลุดจากบอลลูนลูกบอลลูนมีความเร็วเท่าไหร่ ลูกบอลลูกนี้ครับตอนหลุดจากบอลลูนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเนื่องจากมันหลุดจากบอลลูนซึ่งเคลื่อนที่ความเร็วของลูกบอลนะครับ มันจะมีความเร็วเท่ากับความเร็วต้นของ บอลนะครับจะมีความเร็วเท่ากับความเร็วของบอลลูนในขณะนั้น ฉะนั้นถ้าถามความเร็วบอลลูนก็คือไปหาความเร็วต้นของลูกบอลครับ ผมใช้สูตร S เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2นะครับ เหมือนกับข้อเมื่อกี้ครับ มันสูงกับ60ก็จริงแต่ลูกบอลลูนมันลอยขึ้นครับแปลว่าความเร็วต้นมีทิศพุ่งขึ้นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น s เราต้องแทนด้วยลบ90ครับ เท่ากับ u ไม่รู้อยากรู้นะครับ t บอกใช้เวลา10วินาทีจึงตกถึงพื้นครับบวกกับเศษ1ส่วน2 a ตรงนี้นะครับเป็นลบ10แล้ว t ตรงนี้ก็คือ10ยกกำลัง2ออกมาแก้หา u ครับจะได้เท่ากับ41เมตรต่อวินาที เฉลยข้อ3นะครับ episode นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ